บ เช้านี้7 โมงนะครับ มาดูเด็กน้อย 4 ขวบ 3 เดือนนะครับ ดูนะครับว่าเขาจะได้ไหมครับ
เรียง
อ่านหนังสือยังไม่ออก
3 บวก 2
ได้เท่าไหร่ครับ
1 2 3 4 5
ติ๊งติง
ถูกไหมครับ
ติ๊งติง
น่าจะไม่ถูกนะ
อ้าว ติ๊งติง
ก็ศูนย์มันว่างเปล่าไงแม่ ศูนย์น่ะมันว่างเปล่าแม่ ศูนย์ว่างเปล่า
นะ
4 กับ 2 1 2 3 4 5เดี๋ยว 1 2 3เดี๋ยวยังไม่ได้นับ 1 2 3 5 6
ติ๊งติง
0 0กว่า0
ติ๊งติงอ่ะดูชมหน้า
วัด